สุภฤกษ์น้อมเกศรีอภิวาท เนื่องโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระพันปีหลวง ราชทั้งปวงนบวันทา สถิตในใจประชาทั่วพไทย พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล ชนมายุยิ่งยืนนานบันดาลสมัย แม่แผ่นดินดั่งชีวินและดวงใจ ถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวพรทิพาสุภานุกูล ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่
เราทุกคนนะครับเขาเรียกมีแปดร้อยชุดนะครับ มาเลย มาแจกร้อยชุดก่อนนะครับใครที่มีบัตรเก็บบัตรไว้ดีๆนะครับ
ถ้าร้อยหนึ่งตัดเลยนะพี่
มา มาเลยก็ก่อนมา มาเลยก็ก่อนมา ทุกคนไปไหว้พระก่อนได้นะครับนอนได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ไม่หายไม่มีบัตรเราได้ทุกคนนะมีบัตรใช่เดี๋ยววันมันแถวมันก็จะหายไป
อ๋อเขาถือว่าเขา
โทษนะครับ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ เอาลงเลยครับ ขออีกร้อยคนนะครับ ระหว่างรอเวลาผอมานะครับ ประทานโทษที่ให้รอนานนะครับผม ใจเย็นๆนะครับทุกคนได้หมดนะครับ เต็มนะครับ ทำด้วยใจจริงๆครับขออยากให้ทุกคนรอสักนิดนึงนะครับ ได้กันทุกคนนะครับผมไม่ต้องห่วง ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่มาช่วยแจกด้วยนะครับวันนี้ น่าทางจะเหนื่อยนะดูเลย ครับสวัสดีท่านผอฟ้าพรทิพาสุวรรณคุณด้วยนะครับ ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับผมผู้ใจบุญวันนี้นะครับที่มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนทั้งหมดนะครับแปดร้อยชุดนะครับ เป็นจำนวนเงินสองแสนบาทนะครับผม ขอ เรียนขอข่าวเลยพี่
ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขเดี๋ยวมอบให้เลยนะคะ เป็นวันแม่ค่ะวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ มอบ ถุงยังชีพให้กับประชาชน แล้วก็ ถวาย ให้กับ แม่หลวงของคนไทยทุกๆคนนะคะ ก็ถ้าพร้อมแจกเลยนะคะประชาชนรอต้องขออภัยด้วย ที่ผอช้าจริงๆอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองพักผ่อนน้อย
ออกนี้ออกนี้ออกนี้ วนซ้ายมาเลยครับ ครับวนซ้ายมาเลยครับ
ก็ขอบคุณผอฟ้าพรทิพาด้วยนะครับวันนี้ครับเป็นผู้ใจบุญนะครับ มาแจกนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับขอให้พี่น้องนะครับเข้าแถวเป็นระเบียบด้วยนะครับผม ได้ทุกคน ครับ แถวนี้นะครับเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ได้ทุกคนนะครับเรานำมาทั้งหมดนี้แปดร้อยชุดนะครับ ขอขอบคุณผอฟ้านะครับ
เดี๋ยวประชาชนร้อน ดีค่ะจริงๆคุณไม่มาดูที่ของเราค่ะคุณยาย ค่ะ ค่ะ อ่า ขยับแถวจัดระเบียบให้ประชาชนร้อนค่ะ คุณยายคุณยายได้แล้ว คุณยายได้แล้ว ใจเย็นๆสองแถวค่ะ สองแถวสองแถวเราเอาประชาชนเป็นหลักค่ะช่วยพอมาดูพื้นที่เองขอจะเอาเต็นท์มาลงให้ประชาชนได้ไม่ร้อน ค่ะ ต้องขออภัยด้วยพอดีงานเยอะเลยไม่ได้มาดูล่วงหน้า ค่ะ ค่ะต้องมีวินัย เราต้องมีระเบียบ เราจะต้องรู้ด้วยตัวเราเองว่าเราทำอะไร ไม่ว่าดีหรือไม่ดีเราย่อมรู้แก่ใจเรามีวินัยในตนเองนะคะ ค่ะ ขอไม่อยากให้ ร้อนมาตรงนี้เร็วมาเหลือทีมงานเร็ว เอาเร็วจัดระเบียบวิธีซองให้ประชาชนให้ได้ไวที่สุด หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่มาให้ค่ะ อ่า ค่ะ ร้อนไม่ดีขอแจกเลยแจกทุกปีแจกทุกสถานการณ์ ขอแค่บอกขอแค่บอก อ่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวจะล้มอีกเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวว่าขึ้น เดี๋ยวว่าขึ้นเดี๋ยวว่าขึ้น เร็ว ค่ะ ขอแค่ไม่วนขอแค่ไม่วนนะถ้าไม่พอเดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะอ่า แต่ว่าคนคนผู้สูงวัยเยอะกลัวร้อนเป็นลม ก็ อ่าทุกคนต้อง รีบพอรีบทุกคนรู้ไหมว่าทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง
ถ้าไม่มีบัตรไงก็วน ทีนี้เราก็ทำใจนะหมดแค่ไหนเขาเขาทำบุญได้แค่ไหนก็หมดแค่นั้น
เอาไม่เป็นไร เขาก็ยืนรอ ค่ะยินดีค่ะ
เรือเรือเรือเอียนทอง เรียวหาพระเทว นินดา ตัวดังข้าวนายจังแก่เย็นเย็นจังแก่เป็นรูป กินนารีอ่อนจะอ่อนนะอ่อนทั้งกาวไปทักว่าน้องรักจะอ่อน สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีและกันหาหลังหนึ่งเพื่อพระนางมัทรีชาลีกันหาและหลังหนึ่งการจะคบค้าสมาคมกันในฉันเชิงฆราวาสแล้วก็จะติฉินนินทา ถ้าเกิดคนไม่รู้ก็จะมีเทพยดารู้ก็จะถูกคอรหานสันพสังหารขับกระทำภัตกิจ ขันว่าอาตมาภาพนั้นก็จะเป็นการรบกวนต่อ
ประชาสัมพันธ์ไปยังคณะละคร ประชาสัมพันธ์ไปยังคณะละคร ถ้าหากว่าท่านมีเจ้าหน้าที่มา
ท่าน พระราชโอรส ราชธิดา สวัสนุกูล ท่านใด ได้มาเป็นประธานในการแจกถุงยังชีพ ให้กับพี่น้องประชาชน จำนวน แปดร้อยชุดที่ผ่านมาในภาคสาย หลังจากที่ประกอบพิธีถวายพระพร ชัยมงคล ความดีทั้งหลายทั้งปวง เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แก่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ ทำความดีให้แม่ มอบความดีให้แม่ ของพวกเราทุกคน แม่ของใครก็แล้วแต่ วันนี้ ขอให้ท่าน นึกภาพของท่านในมโนสำนึกของเราว่า เราจะเพียรสร้างแต่บุญกุศล คุณงามความดี มอบเป็น ความดี ให้กับแม่ของเราที่ท่าน ได้เสียสละ ทั้ง ในเรื่องของ น้ำนมที่ดื่มกิน กว่าเราจะเติบใหญ่ ท่านได้ทนุถนอม กล่อมเกลี้ยง ถนอมเลี้ยงรักษา จนเจริญวัย วัฒนาการ ได้มีโอกาส ได้สร้างชีวิต ได้สร้างหน้าที่การงาน ตลอดทั้งได้มีโอกาส ได้สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมบุญใน สายทานศรัทธาของ ท่านผอ.ฟ้า ฟ้าให้ทีวี ได้ร่วม ทอดพระป่าสามัคคีสร้างอุโบสถ ในครั้งนี้ด้วย
บุญร่วมกัน ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโม
สิ่งความ อานิสงส์แห่งกุศลผลบุญ หนุนนำ งานพุทธศาสนา ให้มั่นคงสถา สถาพรสืบต่อไป พระผงพุทธคุณ จำนวนสามองค์ ให้กับอาตมา อาตมาตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวใคร ทำบุญสร้างโบสถ์ เดี๋ยวจะมอบให้นะโยมนะ เดี๋ยวดูซิจะมีใคร ได้ภาวนา ร่วมบุญในการสร้างโบสถ์ไหม ก็จะได้ รับ จะได้รับพระผงพุทธคุณ ซึ่งท่านผอ.ฟ้าเนี่ย มีความศรัทธาในท่านเจ้าคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพระมหาศรีวัดระฆัง โฆสิตารามเป็นอย่างยิ่ง นะใจของท่านเนี่ย ปรารถนาที่จะได้ เดินตามรอยเท้าของท่านเจ้าคุณสมเด็จ ก็ขอให้ กิจการงานต่างๆได้ บรรลุ เป้าหมายสมปรารถนา ตามเจตนาที่ปรารภจงทุกประการเทอญ ไปหังพระยันตี ริวังหา ปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินัง อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะสพเพปุเรนตุสังกปา จันทนิโช ติระโสยะถา เต ภวัตวันตัง นาสตุมันเต ติโย วิวัชชันตุสรายโย อิโน ธัมมา วันทันติอายุวันโน สุขัง พลังสันตลา โห หิสสะเป ยาติปิสา ทลันทาสุขิตาวิ